ล่าสุดคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวเราลงไปที่ตราดหลังจากที่เมื่อวานนี้โรงเรียนบ่อไร่วิทยาประกาศปิดกระทันหันถูกไหมครับเมย์
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้เราไปที่โรงเรียนปิดเลยและเราไปเจอบุคลากรของโรงเรียนเปิดภาพบรรยากาศโรงเรียนขึ้นมาเลยฮะ บุคลากรเองบอกว่าเมื่อวานนี้ผอ.มีการประกาศให้ครูและนักเรียนเนี่ยนะครับงดการเรียนการสอนเพราะกลัวว่าเหตุการณ์จะบานปลาย
ค่ะ
ขณะที่วันนี้เราได้เจอ ไปอีกโรงเรียนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
โรงเรียนต่อมาคือโรงเรียนบ้านมะนาวเราไปเจอกับผอ.กรกนกผอ.บอกว่าเป็นโรงเรียนระดับประถมมีนักเรียน80คนอ้าวอีกโรงเรียนหนึ่งเปิดเม
เปิดตามปกติค่ะ
ก็เลยเกิดคำถามบอกเอ๊ะทำไมโรงเรียนหนึ่งปิดอีกโรงเรียนหนึ่งเปิดไหนเปิดภาพโรงเรียนมะนาวหน่อยบ้านมะนาวผอ.กนกทำไมเปิดอ่ะ
ค่ะ คือทางด้านของท่านผอ.บอกว่าจริงๆเหตุการณ์ยังปกติยังไม่มีคำสั่งจากฝ่ายปกครองให้หยุดทำการเรียนการสอนก็เลยยังเปิดนะคะสำหรับทางด้านของโรงเรียนเห็นบอกว่าหลังจากนายอำเภอบ่อไร่ประชุมวางแผนอพยพเมื่อวานนี้ก็ยอมรับว่าผู้ปกครองก็โทรมาสอบถามเหมือนกันว่าต้องปิดไหมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งอพยพรอคำสั่งจากทางการเท่านั้นค่ะถ้ามีเหตุการณ์ปะทะเกิดขึ้นเราก็มีหลุมบังเกอร์ที่จะให้ครูกับนักเรียนเข้าไปหลบได้อย่างปลอดภัย
นี่ คือมันก็แปลกโรงเรียนหนึ่งปิดอีกโรงเรียนหนึ่งเปิดอันไหนฟังเสียงโรงเรียนเปิดหน่อยฮะ
ค่ะ
โรงเรียนของเรานี่ปิดไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้สั่งประกาศปิดค่ะรอดูสถานการณ์ค่ะจากฝ่ายปกครองของอำเภอบ่อไร่ค่ะ
ครับนั่นหมายความว่าวันนี้รวมถึงวันจันทร์และวันอื่นๆก็ยังเปิดตามปกติจนกว่าจะมีคำสั่งเหรอฮะ
ค่ะรอ ค่ะจนกว่าจะมีคำสั่งอย่างเป็นทางการจากทางอำเภอแต่โรงเรียนก็ได้เตรียมการไว้นะคะร่างคำสั่งของโรงเรียนในการที่จะประกาศปิดนะคะเป็นเหตุพิเศษอะค่ะค่ะค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราก็เลยเช็คกับผู้ใหญ่บ้านทีมงานเอาภาพเมื่อวานนี้ที่ท่าน
อืม
ในอำเภอประชุมมาไหมเดี๋ยวลองมาเอาเปิดขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะเมื่อวานนี้บอกว่ามีการประชุมแล้วกลัวว่าสถานการณ์บานปลายก็เลยมีการปิดโรงเรียนแต่วันนี้อีกโรงเรียนหนึ่งก็เปิด
ค่ะ ค่ะ
เราก็ถามผู้ใหญ่บ้านบอกผู้ใหญ่บ้านมันเกิดอะไรขึ้นที่ตราดเพราะโรงเรียนหนึ่งปิดอีกโรงเรียนหนึ่งเปิดคนก็งงกันหมดว่าสุดท้ายสถานการณ์มันคืออะไรกันแน่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้มีคำสั่งปิดโรงเรียนนะ
อืม ค่ะ
เป็นแค่การเตรียมความพร้อมเรื่องของถ้าเกิดอะไรจะต้องอพยพยังไงใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ เป็นการวางแผนอพยพนะคะเป็นเรื่องของในอนาคตยอมรับว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็ค่อนข้างกังวลใจใช่แล้วก็โทรศัพท์มาสอบถามผู้ใหญ่บ้านสมชายหลายสายเหมือนกันนะคะซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ชี้แจงว่าตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งเป็นแค่การประชุมวางแผนเท่านั้นนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีคำสั่งปิดโรงเรียนแต่อย่างใดปัจจุบันชรบหมู่บ้านก็ยังใช้การลาดตระเวนรอบหมู่บ้านในช่วงกลางคืนนะคะแล้วก็ปัจจุบันยังไม่เห็นคนแปลกหน้าโดรนก็มีให้เห็นประปรายบ้างค่ะยืนยันว่าตอนนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านทุกคนไม่มีความตื่นตระหนกนะคะแล้วก็จากการเช็คสายข่าวทางการทหารผู้ใหญ่บ้านบอกไม่พบฝ่ายกัมพูชาเคลื่อนกำลังพลมาประชิดตามแนวชายแดนแต่อย่างใดสถานการณ์หมู่บ้านมีความสงบมาเป็นเดือนแล้วก็เป็นความสงบโดยปกติธรรมชาติค่ะ
สับสน เปลี่ยนบาร์ เปลี่ยนบาร์
ยังไม่ตื่นตระหนก
อา
ยัง แบบรอคำสั่งอย่างเดียวครับ
ครับ
เพราะว่า ต้องมีการ อพยพปุ๊บก็ต้องมีคำสั่งครับ
อืม
เพราะว่าชาวบ้านยังไม่ตื่นตระหนกอะไรตอนนี้
อ๋อ
ยังปกติ
ชายแดนนี่ทหารเขมรนี่เข้ามาก่อความวุ่นวายเหมือนกับทางโซนอีสานบ้างไหมครับ
ทางนี้ไม่มีครับยังไม่เห็นมีครับ
ไม่มีเลย
ใช่
เงียบ
ยังเงียบอยู่ครับ
การที่สถานการณ์เงียบเนี่ยมันเงียบตามปกติของมันหรือว่าเงียบผิดปกติ
ก็ ธรรมดามันก็เป็นปกติทุกงวดแบบนี้แหละครับ
อา
ยังไม่มีการตื่น
แล้วโรงเรียนอื่นๆต่างๆล่ะครับเปิดไหมครับ
ถ้าโรงเรียนในพื้นที่ผมเปิดครับปกติ
เปิดตามปกติ
ใช่
อ๋อแล้วมีคำสั่งให้ปิดโรงเรียนอะไรอย่างงี้ไหม
ยังครับยังไม่มีคำสั่ง
อ๋อ แล้วอย่างของ หมู่บ้านของเราล่ะครับมีผู้ใหญ่ได้สั่งการให้มีการตรวจตราตระเวนอะไรยังไงบ้างครับในส่วนของชลบ
อ๋อ ทุกคืนนี้จะมีชลบออกร่วมตรวจ ทุกคืนครับ
อืม
ผลัดกันตรวจทุกคืน
ตรวจในลักษณะแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ขี่รถ ตรวจ ลาดตระเวนรอบหมู่บ้าน
อาแล้วหลังจากประมาณเดือน2เดือนแล้วนะที่ตระเวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พบอะไรที่เอ๊ะบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
คุณผู้ชมครับวันนี้พอมันเกิดความสับสนกันในพื้นที่ที่ตราดเนี่ยนะครับเราก็เลยไปถามในอำเภอเลยครับเมย์
ค่ะ ค่ะท่านนายอำเภอสุเมธนะคะบอกว่าการประชุมเมื่อวานนี้เป็นการเตรียมความพร้อมรับมือค่ะตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังของอำเภอบ่อไร่ก็มีหัวหน้าส่วนราชการมาประชุมทุกหน่วยนะคะเป็นเพราะว่ามีการอพยพครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมในช่วงปะทะครั้งแรกอะค่ะมันเป็นไปอย่างทุลักทุเลเกิดปัญหาคราวนี้เราก็เลยต้องมีการวางแผนอพยพถ้าเกิดอะไรขึ้นเป็นการวางแผนในอนาคตเท่านั้นนะคะ1ก็คือส่วนของผู้อพยพและ2ก็คือส่วนพิทักษ์พื้นที่ในส่วนหลังนั่นเองนะคะก็คือเป็นการวางแผนพูดง่ายๆยังไม่ได้มีคำสั่งอะไรย้ำชัดว่าณวันนี้ตราดรวมถึงอำเภออื่นๆนะคะปกติยังไม่มีคำสั่งอพยพส่วนโรงเรียนที่ยังเปิดทำการตามปกติก็ไม่มีเหตุการณ์ปะทะไม่มีการรุกคืบของทหารกัมพูชาก็เลยอยากจะฝากไปถึงประชาชนอำเภอบ่อไร่และจังหวัดตราดนะคะว่าให้รอฟังคำอพยพจากฝ่ายปกครองอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกับข่าวจากโซเชียลค่ะ
เบื้องต้นก็ต้องขอเรียนไปยังพี่น้องประชาชนว่าสถานการณ์ปัจจุบันเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์การอพยพนะครับ เป็นการเตรียมการเตรียมความพร้อม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สืบเนื่องมาจาก เราพบว่ารอบที่แล้วที่เรามีการอพยพนั้น มีปัญหาอุปสรรคบางประการที่ทำให้เกิดความไม่สะดวกกับพี่น้องประชาชนและก็ขาดความต่อเนื่องการดูแลไม่ดีเท่าที่ควร เราก็จึงทบทวนแล้วก็เพิ่มเติมให้เกิดความคล่องตัวมากขึ้น ส่วนหนึ่งที่เราทำไปในรอบที่แล้วก็คือ การปฏิบัติงานเราแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งคือส่วนของการอพยพ อีกส่วนหนึ่งคือการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัก
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเอากลับมาสักนิดนึงเอาล่ะที่ตราดเนี่ยไม่ได้มีการอพยพแต่อย่างใดเนี่ยนะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ผมอยากให้ดูเมื่อตอนเย็นสักนิดหนึ่งชาวชำรากใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คือผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณภูนศักดิ์คุณผู้ชมครับไปสำรวจในพื้นที่เขาบอกชาวบ้านหลายหลังที่ตราดตอนนี้เก็บข้าวเก็บของรอแล้วครับเมย์ถูกไหมฮะโดยเฉพาะจุดที่อยู่ใกล้กับชายแดนก็คือบ้านชำรากซึ่งจะห่างจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยไม่กี่กิโลใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่าอ๋อเขาทำสวนทุเรียนกันด้วยนะแถวนี้
ค่ะ
ยังไงบ้างครับเมย์
ก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่อำเภอชำรากนะคะชาวบ้านตำบลชำรากเนี่ยจะเป็นชาวบ้านที่ทำอาชีพสวนทุเรียนตอนนี้อยู่ระหว่างการทำใบทุเรียนให้สมบูรณ์เพื่อเตรียมที่จะเปิดตา
นี่ แป๊บหนึ่งนะทีมงานเปิดบังเกอร์เลยครับเดี๋ยวเวลาหมดซะก่อนเห็นบอกว่า ชาวบ้านเองเนี่ย เขาก็เตรียมพร้อมถูกไหมครับเมย์เฝ้าสวนทุเรียนแล้วก็มีบังเกอร์ด้วย
ใช่ค่ะ อืม
นี่คือทำสวนไปด้วยแล้วถ้าระเบิดลงเขาก็ไม่ไปนะบางส่วนจะอยู่ในสวนทุเรียนแต่ส่วนใหญ่ตราดไม่เคยมีปะทะใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
นี่แต่ก็ป้องกันเอาไว้ก่อนทำบังเกอร์ในสวนเลยเอาฟังเสียงชาวบ้านเนี่ยฮะ
เราอพยพแต่ว่ามันไม่ได้เกิดเหตุอะไร
อืมอืมอืม
เราอาจจะต้องมีคนส่วนหนึ่งที่ว่าวันผู้นำครอบครัว
เออ
ที่ต้องดูแลทรัพย์สิน
ก็ต้องอยู่เฝ้าบ้าน
ครับ
เมื่ออยู่เฝ้าบ้านถ้าเกิดเหตุขึ้นจริงๆเราพร้อมเลยเพราะมีบังเกอร์
เราพร้อมทุกเวลาครับ
เพราะเรามีบังเกอร์อยู่เนาะ
ใช่ครับ
เออ
ทั้งหมดนี้นี่คือสถานการณ์ชายแดนนะครับเรายังคงต้องเกาะติดและบางคนบอกโหทำไมนำเสนอยาวจังเลย
อืม
มันไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับเรื่องดินแดนประเทศไทยแล้วครับช่วงนี้
อืม ค่ะ
เข้าใจว่ามีอาชญากรรมแต่น้อยมากถูกไหมเมย์การเมืองคือการเมืองก็เขาต้องตัดสินใจคือตอนนี้เขาจะเถียงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญจะได้นายกใหม่สำคัญที่สุดคือถ้าไม่มีแผ่นดินนักการเมืองก็ไม่เหลือเหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ไม่ต้องถามทำไมช่อง8เล่นยาวหรือสื่ออื่นๆเขานำเสนอยาวเพราะมันคืออธิปไตยของชาติไม่มีอะไรใหญ่กว่าเรื่องนี้แล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่